ไปดูคีย์บอร์ดกันน้ำ RGB Cherry MX Red จาก Corsair กัน ว่ามันจะกันได้จริงหรือเปล่า ไปดูกันครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รีวิวกับ ADBIG กันนะครับในมือ ADBIG คือ K68 RGB คีย์บอร์ดรุ่นใหม่กันน้ำกันฝุ่น IP32 จากทาง Corsair ตัวนี้นะฮะหลายๆคนเฝ้ารอคอยอยู่ราคาแค่ 4,000 กว่าบาท แต่ฟีเจอร์จัดเต็ม เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่คือกล่องของคีย์บอร์ดนะครับสีดำๆเหลืองๆ RGB แบบนี้ด้านในนะฮะก็จะเจอกับตัวคีย์บอร์ดนี่วางอยู่ด้านใน 1 ตัวน้ำหนักอยู่ที่ 2 กิโล มี แท่นรองข้อมือมาให้ มีคู่มือการรับประกันมาให้แบบนี้ และที่สำคัญนะครับ อันนี้เราทิ้งไป มันกันน้ำได้ ตัวคีย์บอร์ดเองฟีเจอร์มีอะไรบ้าง ตัวคีย์บอร์ดจะเป็นคีย์บอร์ดแบบ full size นะครับ มีปุ่ม numpad บริเวณด้านซ้ายมือไฟเป็น RGB สามารถปรับแต่งสี per key ได้ด้วยผ่านซอฟต์แวร์ Corsair Utility Engine ตัวสวิตช์ของคีย์บอร์ดนะครับจะเป็นสวิตช์ Cherry MX Red Gold Contact ดังนั้นกันน้ำกันฝุ่นได้ที่สำคัญครับ ตัวคีย์บอร์ดเองจะมี barrier อยู่ด้านใน barrier เนี้ยจะป้องกันในส่วนของน้ำเวลาเราทำน้ำหก เวลาเราเอาน้ำสาดหรือเวลาฝนตกก็ตามนะครับ แต่ใครจะไปเล่นกลางฝนล่ะใช่ไหมแต่ตัวนี้ออกแบบมาให้กันได้ด้วย นอกเหนือจากนี้คีย์บอร์ดยังมีปุ่มลัดต่างๆ เยอะแยะมากมาย เช่น ปุ่มปรับเพิ่มแสงนะครับ ตรงนี้ฮะสามารถปรับระดับแสงให้มันสว่างจ้าได้ รวมถึงปุ่มล็อก Windows ปุ่มไฟแสดงสถานะต่างๆ รวมถึงปุ่ม shortcut มัลติมีเดียเช่น ปิดเสียง ลดเสียง เพิ่มเสียงบริเวณด้าน ซ้ายมือนะครับ และตรงนี้จะเป็นปุ่มในส่วนของมัลติมีเดียเช่น Skip Pause หรือว่า Play เป็นต้น ตัวคีย์บอร์ดเองลักษณะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ฐานของตัวคีย์บอร์ดจะเป็นพลาสติกด้านล่างจะเป็นใสๆขุ่นๆนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นตัว barrier แล้วก็ตัวฐานของคีย์บอร์ดนั่นเอง ตัวคีย์บอร์ดจะเป็นแบบแป้นลอยนะครับ แต่มีลักษณะของการวาวเข้าไปเล็กน้อย ด้านข้างของ ตัวคีย์บอร์ดนี่เลยนะครับ จะเห็นถึงความโค้งว้าวตรงกลางจะเป็นแอ่งเข้ารับกับมือเป็นอย่างดี นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีโลโก้ Corsair อยู่บริเวณด้านบนด้วย ส่วนด้านหลังนะครับนี่จะเป็นพลาสติกโล่งๆ ABS สีดำเนาะแบบเรียบๆอย่างนี้ระบุ โลโก้ Corsair ระบุมาตรฐานการรองรับต่างๆ ที่ผ่านมาจากในต่างประเทศรวมถึงประเทศไทยอยู่บริเวณด้านหลังนะครับ ข้างหลังสามารถปรับระดับความสูงความต่ำได้ผ่าน ขาอย่างที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ปรับลดได้สำหรับใครที่ถนัดแบบต่ำก็ปิดซะใครที่ถนัดสูงก็หักขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับ บริเวณที่พักข้อมือนะครับ แถมมาให้ด้วย 1 ตัวเป็นวัสดุแบบ soft touch แบบนี้เลย สามารถเสียบเข้าไปได้ง่ายดายมากแค่นี้เองนะครับ โป๊ะเรียบร้อยนะครับพักไม้พักมือได้เป็นอย่างดีส่วนถ้าใครอยากจะแกะออก บิดมานะครับ ก็ออกได้แล้ว ผ่านพ้นมาได้แล้วนะฮะกับ 3 การทดสอบพฤโหดไม่ว่าจะเป็นน้ำไม่ว่าจะเป็นแป้งหรือแม้แต่เป๊ปซี่เอาอยู่คีย์บอร์ดตัวนี้สามารถทดสอบผ่านมาได้ขออย่างเดียวนะครับน้ำหกใส่ได้อะไรก็ตามหกใส่ได้หมดแต่อย่าเอาไปจุ่มในน้ำเพราะคีย์บอร์ดตัวนี้มันกันน้ำกระเซ็นและกันฝุ่นไม่ใช่การเอาไปจุ่มน้ำนะครับราคา 4,000 กว่าบาทกับ K68 RGB ตัวนี้กันน้ำได้กันฝุ่นได้ Cherry MX Red Switch ฝากเอาไว้ด้วยก็แล้วกันวันนี้ ADBIG ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณ Corsair และเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะครับ